กลับมาช่วงที่ 2 ของสยามวิพากษ์ค่ะ ช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องประเด็นของภาษีมรดกค่ะ อาจารย์ดร.เพิ่มศักดิ์ มกราภิรมย์ค่ะ อาจารย์ประจำสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และท่านยังเป็นอดีตคณะกรรมการปฏิรูปในสมัยนายกอนันต์ปัญญารชุนค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไปถึงเรื่องภาษีที่ดินแล้วนะคะว่าจะมีการยกเลิกพรบ2ฉบับ
ครับ
แล้วก็มีพรบฉบับใหม่ขึ้นมานะคะก็พูดกันไปแล้วเรื่องข้อดีข้อเสีย
ครับ
แล้วก็เรื่องของว่าจะลดการเหลื่อมล้ำได้จริงหรือเปล่า ในช่วงนี้อยากจะเรียนถามอาจารย์ในเรื่องของภาษีมรดกค่ะ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเห็นมีความพยายามและมีการพูดถึงกันมานานแล้วว่ามันน่าจะเกิดขึ้นมาในประเทศไทยได้ตั้งนานแล้ว แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นสักที มันเพราะอะไรคะอาจารย์แล้วคิดว่าถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติได้ยังไงบ้างคะ
ครับความจริงผมเองไม่ใช่นักวิชาการด้านภาษีแต่ว่าเคยเป็นคณะทำงานกระจายรายได้สมัยที่เป็นสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ได้ศึกษาเรื่องของโครงสร้างภาษีเรื่องของการเก็บภาษีเพื่อที่จะกระจายรายได้เพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำผมคิดว่าขณะนี้ทุกคนก็พูดถึงเรื่องของภาษีมรดก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะ กล่าวว่าเมืองไทยยังไม่มีภาษีมรดกเกิดขึ้นแต่ความจริงถ้าเราย้อนไปดูประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
อืม
นะครับผมก็ศึกษาอาจารย์หลายๆท่านนะครับอาจารย์ปรีชาอาจารย์อะไรต่างๆที่ได้ทบทวนวรรณกรรมมาก็
ค่ะ
สะท้อนให้เห็นว่าสมัยก่อนก็มีเรื่องของอากรมรดกอย่างนี้นะครับแต่ว่าเก็บไม่มากสมัยก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาเงินส่วนหนึ่งเข้าท้องพระคลังหลวงแล้วก็ช่วงสมัย ท่านนายก พันเอก
ยาพหล
พญาพหลนะครับ
ค่ะ
ก็มีพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของภาษีมรดกเช่นเดียวกันในประมาณปี 2476 แต่ก็บังคับใช้ได้ประมาณ10
ค่ะ
ปี ปี 2489 ก็ ยกเลิกสมัยจอมพลป.ผมเข้าใจว่า
อ๋อ ค่ะ
ที่เหตุผลเท่าที่ศึกษาดูก็หนึ่งก็อาจจะ เก็บได้ไม่ค่อย เป็นกอบเป็นกำไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มทำนองนั้น
ค่ะ จริงเหรอครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งได้รับการต่อต้านจาก ผู้บริหาร
<laughs> อ๋อ
หรือว่า คนที่มีฐานะดีเป็นจำนวนมากแล้วตั้งแต่นั้นตั้งแต่ปี
อื ม ค่ะ
2489 มาก็มีการพูดคุยกันนะครับไม่ใช่ลืมสังคมไทยไม่ลืมเพียงแต่ว่าก็มีข้อเสนอมีข้อผลักดันเราจะเห็นงานวิจัยในเรื่อง
ค่ะ
เศรษฐศาสตร์ในเรื่องโครงสร้างภาษีจำนวนมากที่พูดถึงภาษีมรดก เราเชิญนักวิชาการจากญี่ปุ่นจากยุโรปจากอเมริกามาสัมมนาเรื่องภาษีมรดกเยอะแยะแต่สุดท้ายก็เป็นแต่เพียงข้อเสนอมันไม่เกิดขึ้น
ค่ะ เพราะอะไรคะอาจารย์ที่ทั้งที่ทุกคนพูดว่าควรจะมี แล้วก็มีการระดมสมองพูดคุยกันเยอะมาก แต่มันไม่เกิดขึ้นได้สักทีเนี่ย
เพราะว่าผู้บริหารของ
อาจารย์
ประเทศไทยรัฐบาลแทบทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่กับเรื่องนี้มากส่วนได้ไม่ค่อยมี
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีคือส่วนเสีย
อ๋อ <chuckles>
เพราะว่าเป็นผู้ที่มีฐานะดีแต่ว่าผมว่าอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเราก็อาจจะผมก็ไม่อยากจะกล่าว
ค่ะ
เท่าไหร่ในเรื่องของผลประโยชน์แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวให้มันชัดๆคือว่า
ค่ะ
ผู้บริหาร บ้านเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีวิสัยทัศน์
อืม
ประเทศที่ยาวไกลพอ ประเทศในยุโรปในอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นเกาหลีที่เขาทำเรื่องภาษีมรดกก็ไม่ได้หมายความว่าผู้บริหารเขาเป็นคนยากจน
ค่ะ
ผู้บริหารเขานี่ก็เป็นคนมีเงินมีฐานะเรียกไงไม่ต้องทำมาหากินแล้ว ลงมาสู่การเมืองเนี่ยก็คือมาอุทิศตนเสียสละทำงานเพื่อบ้านเมืองแล้วมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านกันทั้งนั้นถ้าก็ยังทำ
ค่ะ อืม
ก็หมายความว่าเขามีวิสัยทัศน์เขาอยากจะเห็นประเทศของเขาเนี่ยมันมีความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำและที่สำคัญคือมันต้องสร้างฐานภาษีให้มันกว้างขึ้น สร้างรายได้จากภาษีให้มันมากขึ้นฉะนั้นเราจึงเห็นประเทศเหล่านี้เนี่ยมีเงินที่จะมาพัฒนาประเทศ
ค่ะอาจารย์มีความคิดว่าการที่เราเก็บมรดกภาษีมรดกเนี่ยจะสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำได้ยังไงคะ
ครับ
ค่ะ
เรามองว่า
อืม
คนเราเกิดมาเนี่ย ความจริงก็เท่ากัน
ค่ะ
อวัยวะครบ32
อืม
แต่ว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เกิดมาก็ต้องกู้เงินมา พ่อแม่ต้องกู้เงินมาเลี้ยงว่า เป็นหนี้มาตั้งแต่เกิดเข้าโรงเรียนก็ต้องกู้ยืมเงินกยศอะไรต่างๆเรียนเงินมาจนเดี๋ยวนี้
อืม
จบมหาวิทยาลัยแล้ว
ก็ยังเป็นหนี้อยู่
ยังเป็นหนี้แล้วก็ยังใช้หนี้หมดฟ้องร้องกันอุตลุดอยู่ปัจจุบันแต่ว่าขณะที่คนอีกจำนวนหนึ่งเนี่ย
อืม
เกิดมาก็เหมือนคาบช้อนเงินช้อนทองความจริงท่านก็มีบุญบารมีสะสมมาพอสมควรแต่ว่าที่มันมากกว่านั้นคือ
ค่ะ
มันไม่ทำให้เกิด การลงทุนมันไม่ทำให้เกิดการคิดริเริ่มมันทำให้คนเนี่ยไม่ พัฒนาหรือว่าไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร
อืม ค่ะ
อย่างผมอยากยกตัวอย่างญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากสงครามเนี่ย ประเทศเขาเนี่ยเขาทำงานหนักมาก
ค่ะ
เขาทำงาน2กะ3กะต่างๆเพื่อจะสร้างตัวฉะนั้นมาถึง 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยใช้เวลา50 ปีเนี่ยเขา จากยากจนจาก แพ้สงครามกลายมาเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวย
อืม
เขาก็ รู้แล้วว่าคือเขามองไกลว่าถ้าคนรุ่นนั้นเนี่ยร่ำรวยเนี่ย โดยประวัติศาสตร์เนี่ยไอ้คนรุ่นต่อมามันก็จะไม่ค่อยอยากจะทำอะไรแล้วเพราะพ่อแม่หาไว้ให้เยอะ
อืมก็จะ อ
ฉะนั้นมันืก็จะไม่อยากจะลงทุนไม่อยากจะไปสร้างนวัตกรรมอะไรก็มีหน้าที่ใช้เงินเหมือนลูกเศรษฐีเมืองไทยของเรา
ม ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็ออกภาษีมรดกขึ้นมาเพื่อให้ พ่อแม่ไม่สะสมมรดกเอาไว้
อืม
มากนักฉะนั้นมันก็มีสองทางคือลงทุนทำแล้วก็บริจาคการกุศลเรียกง่ายว่าเงินก็จะ
ค่ะ ค่ะ
กลับคืน มาสู่รัฐเพื่อที่จะไปสร้างสวัสดิการให้กับสังคมเพื่อที่จะไปสร้างสาธารณูปโภคต่างๆฉะนั้น
อืม
เราเห็นประเทศเหล่านี้เนี่ยสาธารณูปโภคเขา ดีใช่ไหมครับ ระบบสวัสดิการเขาก็จะดีเพราะเขาจะมีเงิน
ค่ะ
จากภาษีหลายๆทางไม่ได้หมายความว่าเงินภาษีมรดกอย่างเดียวที่จะไปสร้างอย่างนี้ได้แต่มันก็จะมีตั้งแต่ภาษีทรัพย์สินภาษีมรดกภาษีอัตราก้าวหน้าอื่นๆและแม้กระทั่งภาษีนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาเขาก็ไม่ได้ลดลงมาเหลือ 20% แล้วก็จะทำให้เป็นอัตราถาวรเหมือนประเทศไทย
ค่ะ อืม
บางแห่งก็ 50 60 70% เหมือนอย่าง
ค่ะ
สแกนดิเนเวีย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็คือในแง่ของการเก็บภาษีมรดกแบบนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิทยาอย่างหนึ่งด้วยที่ทำให้คนที่ครองทรัพย์เยอะๆมีเงินมากๆเนี่ยเมื่อรู้ว่าถ้าส่งมอบให้ลูกยังไงลูกก็ไม่ได้รับ100%จากนั้นหรอกก็ต้องถูกหักไปเขาก็ยังจะรู้สึกว่างั้นเอาไปบริจาคเข้าการกุศลทำให้เงินมันหมุนเวียนมากยิ่งขึ้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของผลพลอยได้ในเชิงจิตวิทยาแต่ในเชิงของความเป็นธรรมก็คือทำให้
ครับ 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 ครับ
คนช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนนั้นลดน้อยลงถูกต้องไหมคะ
ครับ ก็คือหมายถึงว่าเงินจากคนที่มีมาก
ค่ะ
ผมไม่อยากใช้คำว่าคนรวยคนจน
อาค่ะ
ผมคิดว่าคนเหมือนกันเพียงแต่ว่าคนจำนวนหนึ่งมีเงินมากหน่อย
เหมือนกันค่ะ ค่ะ
จำนวน หนึ่งมีเงินน้อยหน่อย
น้อยหน่อยค่ะ
ฉะนั้นในจำนวนที่มากเนี่ยก็เมื่อ
แบ่งปัน
แบ่งปันลงมาแล้วกระจายไปเนี่ยช่องว่าง ในเรื่องรายได้มันก็จะลดลง
ค่ะ
ช่องว่างในเรื่องโอกาสมันก็จะลดลง
ค่ะ
ฉะนั้น ลองคิดดูสิครับคนสองคนจะทำธุรกิจเหมือนกันคนหนึ่งเนี่ยสายป่านยาวมีทุนเยอะแยะมากมายแต่คนหนึ่งเนี่ยไม่มีอะไรเลยหรือแม้จะทำการเกษตรคนหนึ่งมีที่ดิน
ค่ะ
มรดกเป็นหมื่นๆไร่แต่คนหนึ่ง มีแต่ความรู้อยากจะทำ ต้องไปกู้เงินมาเป็นหลายๆล้านกว่าจะได้ที่สัก5 ไร่10 ไร่
ค่ะ
เนี่ยผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ความเหลื่อมล้ำเหล่านี้จะน้อยลงคนที่มีน้อยก็จะมี รายได้มากขึ้นมีโอกาสมากขึ้นฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าสังคมที่ความเหลื่อมล้ำน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นสังคมที่สมานฉันท์สังคมที่มีความร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันพัฒนามากกว่า ขึ้นอยู่กับคนจำนวนไม่กี่คน
ค่ะที่ถ้าฟังจากเจตจำนงหรือว่าเจตนารมณ์ของการมีภาษีมรดกเนี่ยเป็นเจตนาที่ดีแน่นอนที่ถ้าในรายละเอียดล่ะคะอาจารย์คิดว่าคือควรจะครอบคลุมในเรื่องไหนที่จะทำให้มีความเป็นธรรมมากที่สุดอย่างนักวิชาการบางท่านเนี่ยก็เสนอว่าในเรื่องของการทำภาษีมรดกเนี่ยก็ควรจะกำหนดอัตราขั้นต่ำเอาไว้เช่นถ้าทรัพย์สิน
ครับ ครับ ครับ
10 ล้านบาทให้เสีย 5% 20 ล้านบาทขึ้นไปเสีย 15% หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนถึงจะเรียกว่าเกิดความเป็นธรรมมากที่สุดนะคะ
คือมันก็มีหลายหลักคิดนะแต่ผมคิดว่าก่อนจะพูดถึงตัวเลขเนี่ยผมคิดว่ามันต้องพูดถึงจุดมุ่งหมายก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะเก็บภาษีมรดกเพื่ออะไร
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าถ้าเรามุ่งเรื่องของความเป็นธรรมถ้าเรามุ่งที่จะกระตุ้นลูกเศรษฐีลูกคนมีเงิน
ค่ะ
มากทั้งหลายแหล่เนี่ยให้รู้คุณค่าของเงินให้ใช้เงินไปในทางลงทุนมากกว่าการ นั่งใช้เงิน เพื่อ บำรุงบำเรอชีวิตไปวันๆหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องมานั่งศึกษาทำไมญี่ปุ่นเขาถึงเก็บ
ความสุข
50% ทำไมเกาหลีเขาถึงเก็บสูงอาจจะไม่ถึง
ค่ะ
50% แต่ว่าเก็บในอัตราสูงยุโรปอเมริกาเขาทำไมถึงเก็บในอัตราสูงแต่ผมคิดว่าต้องมาดูเหตุผลของเขาแล้วศึกษาถ้าสังคมไทยเราอยากจะเห็นข้างหน้าเนี่ย คนในสังคมมีช่องว่าง น้อยความเหลื่อมล้ำที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยมันน้อยเนี่ยผมคิดว่า ต้องคิดเรื่องของอัตราภาษีมรดกให้ละเอียด ใจผมเนี่ยอยากจะให้เก็บทุกคนด้วยซ้ำ
อืมค่ะ
ผมเองก็อยากจะ เสียภาษีมรดกแม้จะมีมรดกอยู่ไม่กี่ตังค์เพราะอะไรเพราะผมคิดว่าผมจะได้มีส่วน
อืม อืม
ในการพัฒนาประเทศผมจะได้มีส่วนการเป็นเจ้าของประเทศ
ค่ะ
นอกจากไปเลือกตั้งไปแล้วแต่เนี่ยการเสียภาษีครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของประเทศนี้แต่ว่าการเก็บในอัตราที่มัน เกณฑ์ต่ำๆมากๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาของรัฐมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายยุบยับยุบยับไปหมดฉะนั้นก็อาจจะต้องมีเกณฑ์บ้างคือพอถ้ามีเกณฑ์บ้างก็หมายความว่าคนจำนวนหนึ่งจะได้รับการยกเว้นแต่ว่าผมเสนอว่าอย่ายกเว้นมากนัก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผมอยากจะให้ เพดานผู้เสียภาษีมรดกเนี่ยให้มันต่ำลงมาตอนนี้ที่กำหนดไว้ประมาณ50ล้านซึ่งผมคิดว่า50ล้านนี่ก็ยังสูงไป
ค่ะ
นะครับผมไม่มีโอกาสได้เสีย
อืม
ถ้าจำนวนนี้ ผมอยากเอาสัก10ล้าน
<laughs> ค่ะ
10ล้านก็พอแล้วก็ส่วนจาก10ล้านขึ้นไปเนี่ยถ้าเราเก็บในอัตราก้าวหน้า
ค่ะ
ก็คือให้มันมากหน่อยแต่ว่า ก็อย่าให้มันสูงนักจนประชาชน จำนวนหนึ่งมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับรัฐบาล
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สูงสุดเนี่ยผมคิดว่าก็อย่าให้ถึงกับญี่ปุ่นเลยเพราะญี่ปุ่นเนี่ยเขา ระบบสวัสดิการเขาพร้อมอยู่แล้วฉะนั้นเรียกง่ายๆว่าไม่ต้องอาศัยเงินส่วนตัวนี้รัฐก็จะมีส่วนในการอุดหนุน สังคมอยู่แล้วผมคิดว่าสูงสุดก็ สัก 30% นี่ก็น่าจะเหมาะแต่ว่าต่ำสุดเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะต่ำกว่า50ล้านเพราะว่าถ้า10ล้านเนี่ยจะเก็บสักกี่เปอร์เซ็นต์
อื ม
10% 10ล้านถึงที่เพดานไปสัก50ล้าน50ล้านถึง
ร้อย
200 ล้าน200 ล้านถึงหมื่นล้านหมื่นล้านขึ้นไปคืออภิมหาเศรษฐีก็อาจจะต้องเก็บอีกระดับซึ่งมีไม่กี่ ครอบครัวไม่กี่ตระกูลในประเทศไทยผมคิดว่า เก็บเขาแล้วก็ ประกาศ ให้สังคมทราบว่าไอ้เงินภาษีมรดกที่จะเก็บไปเนี่ย รัฐบาลมีแผนจะเอาไปทำอะไร
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ให้ชัดเจนเนี่ย ถ้าผมมีเงิน มากๆเนี่ย แล้วเงินที่เก็บภาษีมรดกจากผมไปเนี่ย ได้ไปพัฒนาประเทศ ไปถึงมือประชาชนไปถึงมือการทำงานไม่ได้ตกข้างทางไปยัง กลุ่มธุรกิจกลุ่มทุจริตกลุ่มคอร์รัปชันกลุ่มใดผมก็ยังมีความรู้สึกดีเหมือนกับมหาเศรษฐีในหลายๆประเทศที่เขาบริจาคให้กับมูลนิธิบริจาคให้กับรัฐบาลบริจาคให้กับสังคมเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะนี่ถ้าเรามองถึงคนที่มีรายได้เยอะเนี่ยดูไม่น่าเป็นประเด็นอะไรที่คนจะกังวลเพราะว่าก็ควรจะแบ่งมาบ้างคุณมีเยอะเกินความจำเป็นแล้วทีนี้คนที่กังวลส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีฐานะประมาณกลางๆ
ครับ ครับ ครับ
ผู้เสียภาษีที่ทำงานเรียกว่าอยู่ในระบบอะค่ะ
ครับ
ที่จะกังวลเยอะหน่อยเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่ทำงานแล้วก็เสียภาษีอยู่แล้วเพราะอยู่ในระบบฐานภาษี
ครับ
คนเหล่านี้จะกังวลมากกว่าเพราะว่าถ้าคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ยื่นภาษีอยู่แล้ว
ครับ
ที่ใช้นอกระบบเนี่ย เขาก็จะไม่กังวลเรื่องนี้เท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
มรดกเขาก็อาจจะมีไม่มากนะคะทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงคนกลุ่มกลางๆเนี่ยแหละค่ะที่เป็น
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าคนที่ทำงานออฟฟิศทำงานบริษัท
ครับ
คนเหล่านี้ก็จะเริ่มกังวลมากขึ้นเพราะว่าไม่ได้มีรายรับมากนักก็คือเรียกว่าพอมีพอกินนะคะก็เสียภาษีในระดับหนึ่งทีนี้พอเวลาที่
ครับ
พ่อแม่นะคะที่จะยกมรดกให้คนเหล่านี้ก็จะเริ่มกังวลว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัย
ครับ
บ้านอย่างเนี้ยถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ทำเลดีหน่อย
ครับ
นะคะแต่มูลค่าบ้านก็สูง
ครับ
ที่ต้องโดนเสียภาษีมรดกด้วยเขาไม่ได้มีเงินมาก
ครับ
เพราะเขามีเงินแค่เงินเดือน
ครับ
เขาจะเอาเงินที่ไหนไปเสียภาษีตรงนี้เพราะมันไม่ได้มีมูลค่า
ครับ
อย่างนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงกันด้วยหรือเปล่าคะ
ครับคือความจริง สังคมไทยเนี่ยคน ชนชั้นกลาง ที่ค่อนข้างจะต่ำ
ค่ะ
เนี่ยนะครับคือมีรายได้ชั้นกลางก็จริงแต่รายได้ค่อนข้างจะน้อยเนี่ยจะเป็นผู้ที่เสียภาษีค่อนข้างจะมากที่สุดเพราะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภาษีทางตรงที่เก็บอยู่แค่ประมาณ 20-30% และทางอ้อม 70-80% เนี่ย
ตั้ง ค่ะ
คนชนชั้นกลางที่ค่อนข้างมาทางต่ำเนี่ยเป็นคนที่จ่ายทั้งภาษีทางอ้อมและภาษีทางตรง
ค่ะ และภาษีทางตรงค่ะ
เต็มและมากที่สุด
ค่ะ
และเป็นคนที่ควรจะได้รับการ ดูแลก็หมายความว่าดูแลในเรื่องสวัสดิการอย่างอื่นให้เต็มที่นะครับบางคนเนี่ยอยู่มา
ค่ะ
30-40 ปียังหาที่ดินเล็กๆยังหาบ้านสัก หลังหนึ่งเล็กๆยังไม่ได้เลยนะครับนี่คือความเป็นจริงแต่ว่ามันก็มีคนจำนวนหนึ่งที่อาจจะมีมรดกแถวสุขุมวิทแถวเพชรบุรีตันใหม่ที่
ยังไม่ได้ ค่ะ อืม
มี มากๆถ้าเราดู ในบางประเทศเนี่ย การเก็บภาษีทรัพย์สินเนี่ยเขาจะเก็บแบ่งเป็นโซน
ค่ะ
โซนไหนที่มันมีมูลค่าที่ดินแล้วก็มีมูลเรียกว่ามีศักยภาพที่จะทำมาหากินได้สูงก็จะต้องเสียภาษีสูง
อืม
ถ้าคุณอยู่ในที่ที่มีศักยภาพที่จะทำการค้าทำหากินแต่คุณไม่ทำ เก็บเอาไว้เป็นแปลง โกดังเป็นอะไรต่างๆไม่ได้ใช้งานเนี่ย ต้องเสียภาษีสูงก็จะอยู่ไม่ได้เพราะมันไม่สร้างรายได้แต่มีแต่รายจ่ายเขาก็อาจจะต้องขายเพื่อที่จะ
อืม อืม
ถอยออกไปอยู่ในที่ไกลแล้วก็อาจจะเป็นที่อยู่อาศัยจริงๆ
ค่ะ
ฉะนั้นลักษณะอย่างนี้เนี่ยการเก็บภาษีอย่างนี้มันก็จะทำให้เกิดการ ปรับโซนนิ่งของเมืองไปในตัว ฉะนั้นมันจะต่อไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยปนกัน
อืม ค่ะ
โซนการค้าธุรกิจโซนอุตสาหกรรมโซนที่อยู่อาศัยมันก็จะอยู่เป็นโซนๆมันจะไม่ปนกันเหมือนบ้านเราที่หนึ่งชุมชนเนี่ยมีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมมีทั้งการค้ามีทั้งบ้านอาศัยสนามกีฬา
อืมคือ
โรงซ่อมรถยนต์ต่างๆมีทุกอย่างอยู่ในนั้น
อืม คือเรียกว่าเก็บภาษีมรดกเนี่ยจะช่วยแบ่งโซนนิ่งเมืองได้ด้วยถ้ามีการแบ่งแยก
ช่วย ครับถ้าเราออกแบบให้ดีๆ
ค่ะ
นะครับแล้วส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าสำหรับคนที่มีรายได้เยอะเนี่ยผมก็คิดว่ามันที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันก็มีข้อมูลระดับหนึ่งที่คนเนี่ยพอมีรายได้แล้วก็โอนรายได้
ค่ะ
ไปต่างประเทศแล้วก็คือพยายามจะเลี่ยงภาษีพวกเราเนี่ยทั้งภาษีทรัพย์สินทั้งภาษีมรดกแต่ผมคิดว่าการเก็บภาษี
ค่ะ
มรดกครั้งนี้เนี่ยเรื่องของการโอนเงินไปต่างประเทศก็อาจ
ทำไม่ได้แล้ว
จะทำยากอะไรต่างๆอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าจะต้องแจ้งถูกไหมคะถ้าเกิดจะมีการส่งมอบมรดกต่อไปใช่ไหมคะหรือถ้าสงสัยค่ะว่าสมมติว่าคนรวยมากๆมีเงินฝากในบัญชีสักสมมติ100
ครับ นะครับ
ล้าน
ครับ
ทีนี้เวลาจะตายอย่างเงี้ยค่ะสมมติจะตายแล้วแต่รู้ตัวว่าเดี๋ยวจะตายแล้วก็ถอนเงินออกมาให้หมดเลย
ครับ ครับ
เอาเป็นเงินสดไว้แล้วก็เอาส่งให้ลูกไป
ครับ
อย่างนี้มันก็เป็นการเลี่ยงได้ไหมคะ
ก็ถือว่าเป็นการเลี่ยงได้แต่ผมคิดว่าในทางปฏิบัติจะ ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ค่ะ
ลูกเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะต้องเสียภาษี
ก็เก็บเงินสดไว้ในตุ่ม <laughs> ไม่เข้าระบบอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ก็ ข่าวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไอ้เก็บเงินไว้ในบ้านเป็นล้านๆเนี่ย
ค่ะ
ก็เดี๋ยว จะไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าพอโจรเข้าขึ้นบ้านเมื่อไหร่ก็จะเป็นเรื่องฉะนั้นไอ้นี้ก็คือในทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะไม่ปฏิบัติอย่างนั้น
ค่ะ อืม
แต่ผมคิดว่าเสียภาษีแต่ว่า ดีแคลร์ให้ตัวเองสะอาดผมว่าดีกว่าการกระทำที่หลบๆซ่อนๆและการเสียภาษีมรดกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผลดีอีกอย่างนึงคือพวกที่ชอบซุกซ่อนเงินเอาไว้
ค่ะ
มีหลายบ้านหลายช่องอะไรต่างๆอย่างเนี้ย
ต้องถูกเปิดเผยหมดไม่งั้นลูกจะอด <chuckles>
มันจะเปิดเผยฉะนั้นมันก็จะทำให้ปัญหาทางสังคม
หายไปด้วย
ดีขึ้นได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นนี่ก็เป็นประโยชน์ของเขา
ค่ะ คืออาจารย์พูดนี่มองในด้านดีไงคะทีนี้เราก็มาพยายามมองว่าเอ๊ะถ้าเรามีเงินเยอะๆเราจะเลี่ยงยังไงก็พยายามจะคิดว่าเขาทำยังไงถึงถามอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะว่า
ครับ
สมมุติว่าในเรื่องของมรดกที่เป็นตัวเงินในบัญชีเนี่ย
ครับ
คือมันเห็นชัดพอมีการมอบเปลี่ยนเจ้าของเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ถูกหักเงินสดเนี่ยเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะทีนี้ถ้าเกิดอย่างที่เมื่อสักครู่เราถามอะค่ะอาจารย์เขาเลี่ยงด้วยการเขาถอนเงินสดออกมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็มอบให้ลูกให้หลานเขาไปโดยที่ไม่ได้ผ่านระบบบัญชีจะมีมาตรการหรือมีกฎหมายอะไรที่ดูแลเรื่องแบบนี้ไว้ได้ไหมคะ
ผมคิดว่า ทรัพย์สินที่จดทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยที่มันเป็นมรดกเนี่ยต่อไปเนี่ยมันก็ต้องมีการจดทะเบียนต้องมีการตรวจสอบทั้งนั้นการจะโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องตรวจสอบเรื่องของการฟอกเงินอะไรต่างๆแต่ผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะทำได้ยากมาก
ยาก ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีจะถอนเงินออกมาเป็นร้อยล้านแล้วก็หายไปไม่รู้ไปไหนไม่มีที่มานี่
ๆครับ ครับครับธนาคารก็ต้องตรวจสอบก็ต้องมีการตรวจสอบ
ก็จะมี ตรวจสอบ ต้องมีระบบตรงนี้เข้ามาดูแลด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อีกเรื่องที่ผมคิดว่าเมื่อกี้ที่ถามถึงเรื่องบางคนที่มีความเดือดร้อนเนี่ยผมคิดว่ายังมีอีกหลายกลุ่มที่อาจจะเข้าข่ายต้องพิจารณาเหมือนกันเช่น
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่รับ มรดก จำนวนหนึ่งที่ราคา ค่อนข้างจะแพงซึ่งอาจจะต้องเสียภาษีมรดกแพง
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าอาจจะต้องรับ ภาระเลี้ยงดู คนบางคนหรืออะไรต่างๆที่ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เช่นพ่อแม่ที่ให้มรดกแล้วนะจัดการแล้วแต่ว่าต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ต้องเลี้ยงดูเด็กเล็กอะไรต่างๆอีกเยอะแยะซึ่งเป็นภาระมากๆหรือว่าพิการทำมาหากินไม่ได้ช่วยตนเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยเงินจำนวนนี้เลี้ยงตัวเองไปยาวๆอย่างนี้ก็อาจจะเข้าข่ายต้องพิจารณาเหมือนกันว่า
ค่ะ ค่ะ
จะยกเว้นเขาอย่างไร
อืม
ไม่งั้นการจะเก็บเขาเท่าเทียมกับคนมือดีเท้าดี
ก็ไม่เป็นธรรม
โอกาสเขาไม่เท่ากันเขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า เก็บบนฐาน ของความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำซะก่อนส่วนปัญหาปลีกย่อยที่จะเข้ามาเนี่ยก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขกันไป
ค่ะ
อย่าคิดว่าเฮ้ยปัญหาอย่างนี้เป็นอุปสรรคแล้วก็ ชะลอไปจนสุดท้ายก็เดี๋ยวจะไม่เกิด
<chuckles>
กังวล
ค่ะนี่มีแนวคิดที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะเรื่องที่บอกว่าภาษีมรดกเนี่ยจะเก็บถ้าเกิดว่าอาจจะไม่เก็บถ้าเกิดว่ามีการโอนให้ก่อนเสียชีวิต5ปี
ครับ
ตรงนี้นี่ออกมาเป็นข้อสรุปหรือยังคะอาจารย์คะแล้ว
ผมคิดว่าตอนนี้ก็ยังเท่าที่ติดตามจากสื่อมวลชนก็ยัง
ยังไม่มีข้อสรุปใช่ไหมคะ
ไม่เห็น ครับแล้วก็สุดท้าย ก็ต้องกลับไปที่คสช.อยู่
ค่ะ
อีกดีเพราะว่าคสช.เพียงอนุมัติหลักการในเบื้องต้น
ค่ะ
พอไปที่กฤษฎีกาไปที่หน่วยงานอื่นตรวจสอบก็ต้องกลับมาดูอีกทีทีนี้ถ้า
มาติ
เจตนาเนี่ยต้องการจะเก็บภาษีมรดกจริงๆเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องอุดช่องว่างเหล่านี้นะครับ
ค่ะ คือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงใช้หลักคิดเรื่อง 5 ปีนะคะอาจารย์พอทราบไหมคะว่าแนวคิดคืออะไรทำไมจะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีการมอบให้แก่ กันก่อนที่จะเสียชีวิต 5 ปีเนี่ยไม่ต้องเสียแต่ถ้า 5 ปี 4 ปี 3 ปีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่ลดหย่อน กันลงมาเช่น 4 ปีอาจจะเก็บ 10% แต่ถ้าไม่ต่ำกว่า 2 ปีจะเป็น 40% อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แนวคิดมันคืออะไรคะ
คือผมเองก็ไม่ทราบ ในเบื้องหลังแนวคิดนี้แต่ว่าในความเห็นของผมเนี่ย
ค่ะ
การออก แนวคิดหรือมาตรการอย่างนี้ออกมาเนี่ยถ้าความเข้าใจผมนี่คือพยายามที่จะผ่อนคลายเพื่อให้มาตรการเนี่ยมันไม่แข็งเกินไปนักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ว่าผมก็คิดว่า ก็อาจจะเป็นทางออกที่ในความเห็นผมเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วย
ค่ะ
คือ สำหรับผมถ้ามันกระจายออกไปก่อนนั้นในความเห็นผมมันก็ไม่ใช่
ภาษีมรดกค่ะ
มรดก มันไม่ใช่มรดกมันก็เป็นการลงทุนถึงว่า ผมจะให้ลูกไปลงทุนก็ แต่ว่าถ้าการให้ด้วยเสน่หาอะไรต่างๆนี่ก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันนะครับว่ามันเข้าข่ายเป็นมรดกเข้าข่ายการให้ด้วยเสน่หาอะไรต่างๆหรือไม่ก็ต้องมาตีความต้องมาอธิบายกันแต่ว่าก็ต้องดูเจตนารมณ์จริงๆของมัน
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับบางอย่างก็อาจจะเป็นภาษีทรัพย์สิน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอ พ้นไปแล้วเสียไปแล้วตายไปแล้วต่างๆก็อาจจะเป็นภาษีมรดกฉะนั้นถ้าทำ ภาษีทรัพย์สินกับภาษีมรดกควบคู่กันไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่พ้น
ยังไงก็ต้องเสียโอนต่อค่ะภาษีทรัพย์สินที่อาจารย์หมายความนี่ก็คือหมายถึงภาษีสองฉบับที่ยกเลิกไปก็คือโรงเรือนและภาษีบำรุงท้องที่แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นภาษีเป็นระบบภาษีอีกแบบหนึ่ง
จะโอนก่อนอะไรก็ต้องเสียอยู่ดี ครับ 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 ครับ
ถูกไหมคะ
ครับถ้าคุม
ซึ่งถ้าทำควบคู่กันไป
หลายๆอย่างไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่ดิน
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์รถยนต์พันธบัตรหุ้นต่างๆซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่จะเก็บภาษีหุ้น
ค่ะ
ภาษี เหล่านี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าทำควบคู่กันไปไม่มีทางหนีพ้นจะตอนไหนก็ต้องเสียอยู่ดี
ก็ยังมองไม่เห็นว่ามันมีช่องไหนแต่
นะคะ
ก็ลองดูว่าลองทำสัก 4-5 ปีแล้วลองประเมินกันดู
ค่ะและอาจารย์เชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้จริงไหมคะในยุคนี้
ตอนนี้ผมมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นแต่ที่กังวลนิดหนึ่งคือกลัวอัตรา
อืม
มันจะ ต่ำกลัวจะมีการต่อรองกันหนักแล้วก็กดอัตราลงไป
อืม
ต่ำ
ค่ะ
พอต่ำปั๊บเนี่ยก็คิดดูที่ภาษีมรดกกว่าจะได้ภาษีก็ต้องรอตายแล้วก็ภาษีต่ำอีกเพราะฉะนั้นมันก็ได้ไม่เท่าไหร่แล้วก็เสียเวลาเสียคนเสียทรัพยากรไปจัดการอีกฉะนั้นถ้าทำแล้วนะครับท่านผู้ที่เกี่ยวข้องถ้าทำแล้วต้องให้ประเทศชาติได้ประโยชน์ต้องให้สังคมได้ประโยชน์นะครับแล้วก็ต้อง
<laughs> ไม่เกิดอะไรค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนองเจตนารมณ์ ของนโยบายก็คือเรื่องของความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำให้ได้จริงๆครับ
ค่ะฟังอย่างนี้แล้วมีแต่ประโยชน์นะคะกับ
ครับ
จากการเสียภาษีทั้งสองประเทศนี้คือประเทศได้ประโยชน์และถ้าประเทศได้ประโยชน์เราซึ่งเป็นประชาชนในประเทศก็ย่อมได้ประโยชน์อยู่แน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าต้องดูค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการต่อรองอย่างที่อาจารย์ว่าไหมมีการลดอัตรา
ครับ ครับ ครับ
ของภาษีที่ทำให้เสียน้อยลงไหมหรือว่าผ่อนปลนให้ดูไม่แข็งกันมากเกินไปหรือเปล่าอันนี้ต้องคอยดูกันค่ะว่ารัฐบาลยุคนี้เนี่ยจะเข้มข้นในเรื่องนี้และเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องคอยดูก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของรายละเอียดนั้นยังไม่ได้ออกมานะคะก็เป็นเรื่องการพูดคุยกันค่ะสุดท้ายค่ะมีอะไรที่อาจารย์เป็นห่วงหรือว่าอยากจะ อธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจในเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงไหมคะ
บางคนกังวล
ค่ะ
ว่าทำให้ เศรษฐีคนที่มีเงินเยอะๆท้อถอยแล้วก็หยุดลงทุนชะลอการลงทุน
ค่ะ
แต่ว่าผมถามตัวเองถามคนรอบข้างว่าถ้าคุณลงทุนมากขึ้นกำไรมากขึ้น มีสินทรัพย์มากขึ้นแล้วก็เสียภาษีมากขึ้นอีกหน่อยแต่ว่าส่วนต่างส่วนที่เหลือยังเหลือเยอะขึ้นกว่าเดิมเนี่ยจะลงทุนหรือจะชะลอการลงทุนหรือจะเลิกการลงทุน
อืม ค่ะ
คนที่ตอบมาคือ มันก็ไม่เลิกนะครับ
อืม
ทำงานมากได้เงินเดือนมากเสียภาษีมากในอัตราที่ไม่ได้ทวีคูณจนทำให้ เงิน สุทธิที่จะได้รับมันน้อยลงไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคิดในเชิงอัตราส่วนเนี่ยผมก็คิดว่าไม่มีใครหยุด
อืม
แต่ว่าถ้าไปเก็บในอัตรา 6 7 80% จน มัน
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้เลยจะไม่มีความรู้สึกว่า มันจูงใจให้ลงทุนเลยเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นจะเป็นลบฉะนั้นในอัตราที่ได้พูดคุยกันตามสื่อเนี่ยผมคิดว่าไม่เกิน 30% เนี่ย ก็ยังเป็นอัตราที่ น่าจะยังจูงใจ
อืม
น่าจะไม่ต้องกังวลนะครับผมมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ
ค่ะ ค่ะและนั่นคือทั้งหมดของสยามวิพากษ์วันนี้นะคะเดี๋ยวต้องมาคอยดูกันละค่ะว่าสุดท้ายแล้วภาษีมรดกภาษีที่ดินจะออกมามีรายละเอียดแบบไหนแล้วก็ประเทศชาติจะได้ประโยชน์มากมายจากภาษีนี้จริงแค่ไหนนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะขอบพระคุณอาจารย์ดร.เพิ่มศักดิ์ มกราภิรมย์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะและก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามชมรายการสยามวิพากษ์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ